สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ จะมีโปรโมชั่นให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกันกันยายนนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษโปรน้ำท่วมให้นะครับ ก็คือใช้ได้ทุกคนนะ หนึ่งถึงห้า นะครับ เป็นสองจังหวะเนาะ หนึ่งถึงห้า ลดสองต่อ แล้วก็หกถึงสิบ เนี่ยลดปกตินะครับ แต่ก็ยังลดอยู่นะครับ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของดาวให้โทษกันบ้างนะครับ คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของดาวให้คุณให้ผลประโยชน์เราควรจะรู้ไว้เพื่อที่เวลาดาวโคจรมาแล้วทำมุมกับลัคนาหรือราศีเกิด เราจะได้รู้ว่าโอเคเราต้องรับยังไง ต้องอ่าหาทาง เตรียมรับเพื่อจะได้สิ่งดีๆจากดาวดวงนั้นนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าปรับใช้เนาะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคลิปนี้จะเป็นการให้ โทษของดวงดาวบ้างนะครับ ว่าผลเสียมันจะ เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องอะไร แล้วก็มีดาวดวงไหนที่คัดเลือกมาสามดวงว่าจะเป็นดาวที่เสียในดวงชะตาของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยในคลิปนี้ จุดกำเนิดอยู่ทางทิศใต้นะครับสำหรับราศีตุลลัคนาตุลได้ทั้งสองรูปแบบครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยที่ดาว เสีย ดวงแรกนะครับ ว่าจะเป็นดาวดวงไหนนั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างมีดีมีเสีย ทุกอย่างเป็นสีเทา คนเราเป็นสีเทา ดาวเป็นสีเทา ภพเรือนทุกอย่างเป็นสีเทาหมด ไม่มีสิ่งใดก็ตามที่เป็นสีดำหรือสีขาวนะครับ จักรวาลนี้มีการทำลายล้างและการเกิดขึ้นใหม่เสมอ หมายถึงว่ามีการเขาเรียกว่ามันมีความหลากหลาย มีการเปลี่ยนแปลง คือมันจะมีแกนหนึ่งอ่ะที่เป็นหลัก นอกนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงมากระทบอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเรามาดูที่ดาวศุกร์ก่อนนะครับ ดาวศุกร์เป็นมรณะโอเค ติ๊กถูกเลยเพราะมันให้โทษนะครับ ติ๊กถูกแปลว่าให้โทษ กากบาทผิดแปลว่าให้คุณนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปให้โทษเนาะ ดังนั้นเราต้องติ๊กถูกอันที่เสียนะครับ ดาวดวงแรกคือดาวประจำตัว ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าดาวที่ดีอะว่า ดาวศุกร์กับดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวของใครก็ตาม จะไม่มีวันได้ดาวประจำตัวเป็นดาวที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นคุณนี่แหละคือตุลเนี่ย คือจะได้ดาวประจำตัวเป็นดาวที่ไม่ได้ดีที่สุด อ่า มีดีนะแต่ไม่ได้ดีที่สุด เสียก็มีนะ เพราะเป็นมรณะ แต่ไม่ได้เสียมากที่สุด เพราะว่า คือไม่มี ไม่มีราศีไหนที่เสียมากที่สุด เพราะว่ามันเป็น อ่าสองเจ้าเรือนเขาเรียกว่าเจ้าเรือนแฝดนะครับคืออันหนึ่งเป็นมรณะอันหนึ่งเป็นตนุใช่ไหมครับดังนั้นไม่ได้เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าได้ครึ่งเสียครึ่งเป็นทุกขลาภอย่างน้อยมีเรื่องดีแต่ก็มีเรื่องเสียปนมาอะไรประมาณนี้นะครับตนุเราไม่ต้องพูดมากเพราะมันหมายถึงวาสนาสิ่งที่เป็นตัวตนสิ่งที่เป็นของเรา สิ่งที่เป็นตัวตนเรานี่แหละอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องพูดมากว่ามันดีอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราพูดบ่อยมากแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่มรณะเลยดวงแรกที่มันเสีย แน่นอนว่ามรณะเนี่ย มันต้องเป็นผลเสียแน่เนาะจากชื่อนะครับอันดับแรกทีนี้ดาวศุกร์เป็นมรณะมันหมายความว่าอะไรหมายความว่า มันไม่สอดคล้องมันเขาเรียกอะไรมันย้อนแย้งเออมันย้อนแย้งเพราะสุขมันแปลว่าความสุขนะครับความสมหวังความกินหรูอยู่สบายแต่มันเป็นมรณะมันหมายถึงความผิดหวังผิดพลาด เสียอกเสียใจพลัดพรากจากลาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมรณะมันคือการสูญเสียทางจิตใจซะส่วนใหญ่แต่สูญเสียทางแบบ สูญเสียแบบ อะไรอ่ะ อ่าอย่างสูญเสียคนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์และจิตใจมากกว่านะครับเช่นเสียอกเสียใจเสียความเศร้าความหมองอะไรประมาณนี้ครับการ พลัดพรากจากลาอะไรแนวแนวนี้มากกว่านะครับเน้นไปที่อารมณ์นะครับเป็น feeling เป็นอารมณ์เนี่ยไม่ในทางที่ร้ายนะครับไม่ได้หมายถึง คือ เรื่องของการสูญเสียชีวิตอะไรเงี้ยมันน้อยครับดังนั้นเราไม่ค่อยไปสนใจเรื่องนั้นเท่าไหร่เราสนใจแต่เรื่องที่มันเป็นภาวะอารมณ์ที่มันผิดหวังมันท้อแท้มากกว่านะครับเป็นลักษณะนี้ดังนั้นดาวศุกร์เป็นมรณะจึงหมายความว่า ต้องระมัดระวังของคนตุลเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อตนุมรณะรหัสกรรมผมตั้งชื่อเองของผมนะว่าเป็นรหัสกรรมว่าคนตุลเนี่ยมักจะเป็นคนขี้เบื่อนะครับผมเอามาจากตรงนี้แหละมาถ่ายนะครับเป็นคนที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยตนุมรณะตนุคือตัวตน คือความคิดมันมันเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดแล้วครับมัน ความคิดของคุณไม่แน่ไม่นอนแต่คุณมีมีหมุดนะมีหมุดมีหมายแต่มันไม่แน่นอนคือหมายถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย เปลี่ยนใจบ่อยได้อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้หมายถึงลังเลลวนเลนะมันคนละเรื่องกันนะครับหมายความว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้ อะไรเงี้ยมากกว่าความคิดมันค่อนข้างแบบคิดไปเรื่อยอะไรประมาณเนี้ยเออ create เก่งอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเพราะราหูมันคือ passion เนาะคือความอยากความปรารถนาสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นเขาจะบอกว่าสุขเป็นกิเลสไงกิเลสสมบัติดังนั้นเนี่ยดาวราหูเป็นปุตตะคือการก่อกำเนิดการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆดังนั้นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ฟุ้งอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้มีการมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในทางความคิดและการกระทำเลยเกิดคำว่าขี้เบื่อเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเดินทางบ่อยก็เป็นไปได้ด้วยบางคนเกิดมามีโรคประจำตัวครับก็มีแต่ต้องดูก่อนว่ามีดาวคู่ศัตรูทำลายหรือเปล่าดาวศุกร์ถ้ามีก็อาจจะเป็นป่วยเจ็บได้ตั้งเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวตั้งแต่เกิดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีเป็นดาวศุกร์ที่ดีก็จะหมายถึงแค่เป็นคนขี้เบื่อเฉยๆนะครับประมาณนี้โอเคนี่คือข้อเสียของภพมรณะนั่นเองนะครับเวลามันมามันมีข้อดีนะมรณะไม่ได้หมายถึงข้อเสียอย่างเดียวข้อดีก็คือมรดกแต่ต้องสูญเสียเป็นทุกขลาภใช่ไหมครับ แล้วก็หมายถึง สมมติว่าเราเจ็บป่วยอ่ะข้อเสียคือเจ็บป่วยแต่ข้อดีคือหายป่วยมรณะเนี่ยบางทีถ้าโคจรมาดีจะให้ผลที่หมายถึงการหายป่วยนะครับแล้วก็ ความทุกข์สิ้นสุดลงก็เป็นไปได้ข้อเสียคือความทุกข์มันต้องทุกข์ก่อนแล้วถึงหายจากความทุกข์นั้นเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย มรณะมันหมายถึงการจบสิ้นตัดสิ้นไปกับสิ่งสิ่งนั้นปล่อยวางละทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คล้ายๆกับภพวินาศเลยครับไม่ต่างกัน มรณะกับวินาศเนี่ยคล้ายกันมากแต่ว่ามีความต่างอยู่ แต่อริเนี่ยมีความหมายที่ต่างจากมรณะกับวินาศมากเลยนะครับ โอเคจบไปแล้วดวงแรกนะครับต่อไปเรามาดูดวงที่สองนะครับ ดาวพุธเนี่ยติ๊กถูกเลยเป็นวินาศแต่ขอพูดตรงนี้ก่อนนะ กัมมะเป็นดาวจันทร์ดีกากบาทผิด ลาภะดีกากบาทผิดเรามาติ๊กถูกที่ภพวินาศคือดาวพุธกันนะครับดวงที่สองครับ ดาวพุธเป็นสุภะกับเป็นวินาศสุภะดีเนาะแต่วินาศมันแปลว่าไม่ดีเป็นภพเสียนะครับแต่ตามจริงวินาศมีข้อดีแต่ว่ามันมันไปในทางเสียมากกว่าพูดง่ายๆคืออย่างนี้ครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นวินาศก็แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับดังนั้นจึงหมายความว่ามันสอดคล้องกัน อ่าคนตุลจะต้องมักมีการเดินทางหรือ อ่าไปเกี่ยวข้องกับแดนไกลถ้ามัน เกี่ยวข้องกับดาวพุธนะครับถ้าดาวพุธให้ผลที่ดีก็จะไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างชาติต่างภาษาก็คืออย่างเช่นแฟนแฟนเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกี่ยวข้องกับพันธุหรือบ้านก็จะหมายถึงย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้ด้วยนะครับไปเกี่ยวพันกับต่างชาติต่างถิ่นนั่นเองเนาะก็ถือว่า อ่าเป็นจุดนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าธาตุลมเกิดมาเป็นธาตุลมต้นธาตุแม่ธาตุเนี่ยมันก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดังนั้น วินาศกับสุภะมันก็เลยหมายถึงต่างถิ่นก็คือจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันได้ง่ายนะครับ โอเคทีนี้ ดาวพุธเนี่ยเป็นวินาศเนี่ยต้องระวังเรื่อง การอาหารการกินครับ ปากท้องเนี่ย กิน จะกินอะไรให้รู้กับสิ่งนั้นว่าตัวเองถูกหรือไม่ถูก ถูกกับอาหารอันนี้หรือเปล่าหรือไม่ถูกกับอาหารอันนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วท้องเสียครับ คือมันแพ้ง่ายเอออย่างเช่นใครมีดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนวินาศเนี่ยจะแพ้ง่ายนะครับ เพราะว่าอะไรพุธเนี่ย มันหมายถึงปาก อะไรก็ได้ที่เอาเข้าปากได้เนี่ยมันก็คือกินเข้าไปมันก็จะแสลงท้องนะครับแล้ว ในในราศีกันเนี่ยเป็นตำแหน่ง กระเพาะ นะครับหรือลำไส้เล็ก ตุลเนี่ยเป็นลำไส้ใหญ่อันนี้เป็นลำไส้เล็กกับท้องอ่าหมายถึงว่าเป็นช่วงท้องนั่นแหละก็คือกระเพาะลำไส้นั่นเองนะครับมันจะเกี่ยวพันกัน ก็เลยกลายไปว่ากระเพาะย่อยเสร็จแล้วก็จะไปลงที่ ลำไส้ถูกไหมครับมันจะไล่ลงไปนะครับดังนั้นเนี่ย ก็หมายถึงว่าเป็นเป็นวินาศนะครับก็หมายถึงว่าเด่นในเรือนวินาศก็หมายถึงระวังแพ้นะครับแล้ว มันดาวพุธเนี่ยยังมาจากตำแหน่งของในทาง ทางธรรมเนี่ยเรียกว่าอายตนะด้วยจึงหมายถึงว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการแพ้ครับเออกินอะไรก็จะแพ้ง่ายโดยเฉพาะกระเพาะอย่างเงี้ยจะทำให้แบบ ท้องเสียอะไรประมาณนี้ได้นะครับต้องระมัดระวังกินอะไรให้รู้ว่าตัวเองถูกกับอะไรและไม่ถูกกับอะไรระมัดระวังหมายถึงว่าถ้าสัมพันธ์ร้ายกับดาวพุธนะแต่ถ้าสัมพันธ์ดีไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและระวังคำพูดครับ บางทีข้อเสียมันอาจจะหมายถึงโดนนินทาว่าร้ายก็ได้ลับหลัง นินทาก็สิบทั้งหลาย ปาปารัสซี่ใดๆนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะวินาศแปลว่าอยู่หลังลัคนาหรือไกลจากลัคนาก็เลยหมายถึงต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศและรวมถึงอะไรที่อยู่ข้างหลัง เราหันไปทางนี้ดวงดาวมันเคลื่อนไปทางนี้ดังนั้นอันนี้จึงข้างหลังโอเคนะข้างหลังจึงหมายถึงอะไรที่ปกปิดเอาไว้ มันจะถูกขุดคุ้ยจะถูกแดงขึ้นมาตอนสุริยคราสเนี่ยตอนเดือนกันยานี่แหละครับเดือนนี้เลยต้องระมัดระวังให้มากถ้าเกิดสุริยคราสขึ้นจะทำให้คุณ ถูกขุดคุ้ยถูกเปิดเผยถูกเปิดโปงอะไรแบบเนี้ยได้อ๋อผมว่าแล้วผมลืมทำอะไรคลิปสุริยคราสนี่เองนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่าเพราะว่ามันใกล้มาแล้วนะครับแต่ว่ายังลงไม่เสร็จเลยตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้าถ้าทันก็ทันก็จะทำถ้าไม่ทันก็โอเคไม่ทำก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุริยคราสครั้งนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ทีนี้ ผมเคยได้ ได้ยอดวิวสูงสุดตอน ตอนเมื่อหลายปีที่แล้วอะครับ น่าจะประมาณ ก่อนโควิดหนึ่งปีมั้งเออ ผมได้ยอดวิวสูงสุดคือ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ครับ เออคลิปเดียวนะคลิปเดียว เก้าหมื่น วิวคือแบบโอ้โหเยอะที่สุดในชีวิตเยอะที่สุดในการทำ YouTube เลยครับว่าเป็นเป็นยอดวิวที่เยอะที่สุดเกือบแสนน่ะแต่ไม่ถึงคลิปเดียวนะครับเออแล้วก็แป๊บเดียวด้วยไม่นานไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะเออคือแบบปังเวอร์คือแบบคลิปนั้นคลิปเดียวเลยแจ้งแบบ เป็นสถิติที่ดีที่สุดที่แบบ ชอบมากถ้าเปิดมันได้เยอะแบบนั้นได้ก็คงจะดีแต่ว่าเออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เคยได้ก็ดีใจว่าอย่างน้อยเราก็เคยได้เป็นคลิปสุริยคราสนะครับผมพยายามตั้งไว้หน้าโปรไฟล์อยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าผมเปลี่ยนหรือยังนะแต่ว่าเคยตั้งไว้อยู่ตอนนั้น โอเคประมาณนี้ แปดหมื่นเก้าหมื่นวิวอ่ะเออทีนี้ ดาวพุธอีกดวงหนึ่งที่เป็นภพที่ดีคือสุภะอันนี้ขอพูดด้วยเพราะว่าจะได้เข้าใจ พุธเนี่ยมันเป็นสุภะต้องระมัดระวังถ้าเป็นเกษตรเรียกว่าพินทุบาทก็คือพูดขนองปากสุดท้ายมันจะเสียเพราะปากเราเองเข้าใจไหมครับ กินอะไรก็ระวังจะท้องเสียท้องร่วงได้นะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเราระมัดระวังปากให้มากมันมาจากภพดีหนึ่งเสียหนึ่งนะครับดีก็คือหมายถึงว่าดีด้วยคำพูดเอาตัวรอดด้วยคำพูดแต่ข้อเสียคือปากหาเรื่องก็นำความเสียหายมาสู่ตนได้เพราะปากเขาเรียกว่าเสียเพราะปากนะครับ เรามาระวังตรงจุดนี้อันนี้คือตัวที่สองต่อไปเรามาดูตัวที่สามคัดเลือกกันมาทางฝั่งนี้บ้างอังคารดีกากบาทผิดเพราะเป็นกระดุมพระกับปัตตนิ พฤหัส อ่ะข้ามไปเสาร์ดีกากบาทผิด เพราะว่าเป็นพันธุ ราหูเป็นปุตตะดีกากบาทผิด เหลือดาวดวงสุดท้ายคือพฤหัสเป็นอริติ๊กถูกพูดง่ายว่าอริมรณวินาศนั่นนะครับทีนี้คนตุลจึงเป็นคนที่ บอกไว้เลยว่าโชคดีเป็นคนที่ไม่มีเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีดาวเสียร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพุธก็เสียเสียหนึ่งดีหนึ่ง อังคารศุกร์ดีหนึ่งเสียหนึ่งพฤหัสก็ดีหนึ่งเสียหนึ่งเห็นหรือยังดังนั้น เป็นเจ้าเรือนแฝดทั้งหมดที่เป็นภพเสียดังนั้นข้อดีคือไม่มีดาวที่ร้ายที่สุด ดาวที่ส่งผลร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแต่ข้อเสียก็คือ ไอ้เจ้าเรือนแฝดเนี่ยมาอันหนึ่งมาปุ๊บอันเสียมาด้วยเป็นทุกขลาภเสมอไปอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ว่าคือในมองคนละมุมกัน มุมที่ดีคือดีมุมที่ร้ายคือร้ายเข้าใจไหมครับด้านร้ายก็คือ เสียดายที่ดาวดีๆอ่ะมันมีมันจะแทนที่จะมาคนเหมือนดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ดีมากก็คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เสียทั้งสองเลยมาทั้งกระดุมพระและก็ปัตตนิใช่ไหมครับเงินกับคู่มาพร้อมกันซึ่งมันเป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่อันนี้คือดีมากมันไม่เสียเลย แต่พฤหัสเนี้ยมาสหชาคือสังคมกับอริอย่างเงี้ยเออมันมาได้หนึ่งเสียหนึ่งมันมาแบบไม่ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมครับอะไรประมาณนี้นี่คือข้อเสียด้วยนะครับแต่เสียไม่เยอะเออก็เป็นว่าเป็นดวงกลางๆแล้วกันนะครับสาชาคือสังคมคือเพื่อนฝูงคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ ส่วนอริคือปัญหาอุปสรรคคนตุลมักจะชอบไปยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือชาวบ้านวิ่งเข้ามาหาเพื่อให้ รับฟังปรึกษาแล้วคนใจดีไงรับฟังหมดแต่พอตัวเองทุกข์ไม่มีใครรับฟังนะครับบอกไว้ก่อนคือคุณจะทุกข์เวลาคุณทุกข์นะมีทางเดียววิ่งหาหมอดู เพราะว่าหมอดูจะรับเพราะว่าคุณเสียตังค์แต่ถ้าเผื่อคุณ แต่เขามาปรึกษาคุณเนี่ยเขาปรึกษาฟรีกันเออคุณไม่ได้ตังค์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ว่ามันมันเหมือนเป็นเคราะห์กรรมชนิดหนึ่งที่ก็คนตุลน่าจะเข้าใจแหละว่าอาชีพหมอดูเป็นยังไงคือแบบรับฟังปัญหาชาวบ้านไม่ได้จะสนุกเนาะแต่โชคดีที่เรายังได้ตังค์นะแต่คุณไม่ได้ตังค์เนี่ยคือข้อเสียเพราะว่าพี่ผมเนี่ยลัคนาตุลแล้วมีคนมาปรึกษาเยอะมากเลยอืมเป็นคนใจดีไงครับเป็นคนที่แบบ ง่ายๆแบบบางทีก็อยู่ในวงก็เลี้ยงเขาอย่างเงี้ยครับเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แต่ถามคนจริงใจไม่มีเลย เท่าที่เราดูนะเออแต่เขาเบื่อไงเขาอยากมีเพื่อนอยากปฏิสัมพันธ์ คือต้องเลี้ยงต้องอะไรก็ต้องมีบ้างเพราะอยากให้เขามาร่วมด้วยอยากให้เขาคืออยากมีเพื่อนเนี่ยเข้าใจปะอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้นั่นแหละมันก็ต้องแลกประมาณนี้นะครับ ก็ชอบสังคมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยต้องแลกกันเนี่ยก็คือข้อเสียที่แบบ เพื่อนมันนำปัญหามาสู่อยู่ตลอดเวลาหรือเวลาคบใครเนี่ยเลือกคบคนดีๆเพราะถ้าเลือกไม่ดีปัญหามาก็ต้องรับนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ โอเคแค่ไหนนั่นเองนะครับก็ไปปรับใช้ได้ ดังนั้นสรุปรวมดาวที่ให้โทษจะมีสามดาวก็คือดาวพุธที่เป็นวินาศดาวศุกร์ที่เป็นมรณะและดาวพฤหัสที่เป็นอริครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ